คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบขยายมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพให้ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ขยายเวลาบรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟจำนวน 1.9 ล้านครัวเรือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงกันยายน 2565 เพิ่มอีก 12 เดือน ถ้าใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกัน 3 เดือน ให้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน ถ้าใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือน ให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ถ้าใช้เกินวงเงินที่กำหนด ผู้มีบัตรสวัสดิการเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมด และสนับสนุนค่าน้ำประปาจำนวน 186,625 ครัวเรือน วงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ถ้าใช้น้ำประปาเกิน 100 บาท แต่ไม่เกิน 315 บาท ยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงิน 100 บาท โดยส่วนเกินต้องชำระด้วยตนเอง ถ้าใช้น้ำประปาเกิน 315 บาท ผู้มีบัตรสวัสดิการรับภาระชำระค่าน้ำประปาทั้งหมด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์